เราพูดเล่นพูดเล่น
ไม่กินนะไม่กินแอลกอฮอล์
ใช่ครับเพราะว่า
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวอะไร
เพราะว่าง่วง
ก็เฮียละ <laughs> ไม่ใช่เลย
นั่นแหละครับ ก็มาแจ้งให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้โอเคไหมทุกคนโอเคกับแบบนี้ป่ะ
ก็ เขาก็ไม่รู้โอเคเปล่าแต่ก็ขอโทษ
สามารถบอกได้จริงๆ
ใช่ครับผม ไม่กินเลยจี ร้านเหล้าจัดไปอะไรเนี่ย
<laughs> เครียดกันนะครับหลายๆเรื่อง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ได้กดดันกันนั้นสุดท้ายแล้วเราทำเพราะว่าเราอยากนะ มีงานอีกไหมเดือนนี้ อ๋อทำไมงานนอกหรือเปล่างานนอกมี29มีเรามีแฟชั่นโชว์อะ
เดือนนี้ มีใช่ครับไปแฟชั่นโชว์
วันนี้ลินครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาให้เขาเรียกว่าอะไรวะให้แบบเจอกันได้ไหมอะ
มันเป็นงานเปิดหรืองานปิดเรายังไม่รู้นะครับ
ใช่ใช่แฟชั่นโชว์งานปิด เดี๋ยวไปถามให้ว่าเจอได้หรือเปล่า
ตอนนี้เขาปลอบพวกเราอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยพวกเราเครียดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา
จริง ตาย ที่พาเข้าวัด
นี่พอเดี๋ยว เรามัน ไว้ค่อยคิดแล้วกัน
กิฟเลี้ยงง่ายดูแลง่ายหรอครับ งานคู่หรอ
เดี๋ยวก็คงมีครับมีครับต่อไปมีอยู่
ก็หมายถึงแฟชั่นโชว์บ้าง
ไม่เดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้ามีงานไหมมี
มีมันก็มีงานมีใช่มีครับผม
ไม่สามีเอา ขึ้นคือ โคตร budget โคตรสูงเลยเงิน เราจ่ายจนแบบถ้าทำเกิดขึ้นจริงๆนะที่ว่า เราอ้วกเลย <laughs> เพราะว่าแพงแบบ
ถ้าเราแบบ
แพงอ่ะแพงจริงๆ
มี
แต่ทำได้แต่
ถ้ามีต้นทุนจะทำให้ไปแล้ว ถ้าเรามี
แต่ว่า ตอนนี้เราไม่ค่อยได้รับ ad ขนาดนั้นด้วยแหละมันเลยแบบ ไม่ได้ม
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเหมือน
เพราะเป็นงานที่ถ้าจะทำก็คือเข้าเนื้อประมาณหนึ่งอ่ะ ก็เลย เกิดขึ้นได้ครับแต่อาจจะโยกไปเดือนอื่นอะไรเงี้ย
อนาคต ใช่โยกไปอนาคตดีกว่า
เดี๋ยวพาไป ปิดซีไลฟ์กันดูปลา
ก็คือไป ไม่ใช่ดูปลาด้วยแต่เป็นดำน้ำกับปลา
ดำน้ำกับปลา
กับฉลาม
ใหญ่เข้าเนื้อตัวเองกันอุ้ยเข้า <laughs> ไม่ต้อง เข้าอยู่แล้ว
เข้าทุกครั้งครับ
จัดงานราคานี้เข้าอยู่แล้ว มาค่ะที่ผ่านมาก็เข้า ตลอดไม่ต้องห่วง
ชินแล้ว
ไม่ต้องชินแล้วไม่ต้องซีเรียสว่าเราจะเข้าเนื้อหรือเปล่าเข้า ไม่ต้องฝืน
วันนี้เซฟก็ป่วยเหมือนกันแบบ
จะไม่ป่วยจะหมดแรง
หมดแรงมากพอแบบ ออกกำลังกายเยอะเกินไป จากที่ไม่ได้ออกมานานพอออก
ก็เลยปวดกล้ามเนื้อ
ถี่นะช่วงนี้กูแบบออกถี่
ช่วงนี้เราฟิตเนสกันนะ
แบบ
เราจะกลายเป็นคนหล่อที่หุ่นดี <laughs> ปกติเป็นคนหล่อเฉยๆแต่คราวนี้เราจะเป็นคนหล่อที่หุ่นดีใช่
แต่หุ่นไม่ดีใช่พยายามปั้นอยู่ครับ
ใช่รอ
<laughs> อะไรนะพี่เซฟยืมตังค์500ครับ
จัดแบบไม่เข้าก็ได้ไม่เอาดิ ทุกคนก็ต้องจ่ายสูงกันไปดิ ไม่เป็นไรเรามีวิธีหาเงินอื่นของเราปล่อยเราไป
อะไร
เรา happy ที่ทำแบบนี้ ใจอดนอนเฮ้ย เราทำงานหลายอย่างเราไม่ได้แค่ทำแค่งานแค่นี้ เราทำงานอยู่นะ
หน้ากูมันอดนอนเหมือนกันนะ
พวกเธอใหญ่เข้าตัวเองเยอะสิเยอะ
เยอะ
<laughs> พูดเลยเยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันแน่เดี๋ยวอะ
เอ้ยสอง
โตโต้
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 อันที่เข้าเยอะที่สุดอะ คือแฟนมีตด้วย
คือ ใช่
แฟนมีตคือเข้าจนอ้วกอะ
7 หลัก
7 หลัก จริง เข้าแบบ7 หลักอะทุกคน ควักตัว ควักส่วนตัวออกเป็นแบบเป็นล้านเลยพี่
เป็นล้านเลย พูดเลยเครียดเลยแหละ
อันนั้นเข้าเยอะสุด แต่ว่างานอื่นไม่ได้เยอะขนาดแบบขนาดนั้นเราไหว จริงๆแล้ว เราพอมีตังค์ประมาณหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้อวดรวยอ่ะ ก็นั่นแหละครับ เป็นแบบนั้นแหละครับ
on tour สี่ภาคบ้างดีไหมไม่อยาก spoil แต่มีอ่ะ
ใช่คิดไว้
มีแต่ว่าเป็นของปลายปีนู่นจุดนู่น
แต่อาจ แต่มันจะ อาจจะไกลอยู่
ไกลอยู่ไกลอยู่อีกไกลเลยไกลเลย
ไกลอยู่แต่ก็ สู้อยู่
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามให้ได้ตอนก่อนอายุ30เราพยายามอยู่ มีงานมาเชียงใหม่บ้างไหม มีนะจริงๆแล้วแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ครับแต่มี
บอกเลยทัวร์สี่ภาค
ตัวสิภาคมี
ชุบ โปร
กูต้องใช้โปรโมชั่น
นั่นกูก็ใช้โปรค่าที่กูสั่งมามันก็โปรเหมือนกัน
จริงเหรอ
แล้วมันพอดีกับค่าแก๊ปไว้เพราะค่าแก๊ปปกติมันจะ
ไม่พูดแบนดิ
แบบ ไม่ถ้าไม่ถึงแบบกี่บาทมันจะคิดค่ารถเพิ่มอีก20เว้ยกูต้องหาราคาที่มันใกล้เคียงกับ
อ๋อ เชี่ย
คำ ข้าว
โอเคเรื่องที่3คือเดี๋ยวมีคนอยากกินหมูกระทะอีกเดี๋ยวเราเคลียร์ให้นะครับเดี๋ยวจัดการให้ โอเค
โอเคส่วนอะไรที่ผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ
เชื่อแล้วเขาก็ถามไปว่าช่องเมื่อไหร่จะลงคลิป
หนีก่อน